แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับกับ ROG Ally เครื่องเล่นเกมพกพาที่มาแรงมากในตอนนี้ เพราะว่า Based on ของมันคือ Windows 11 บอกเลยว่ามันเป็นมากกว่าเครื่องเล่นเกมพกพาแน่นอน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ROG Ally ครับ เครื่องเล่นเกมพกพาที่หลายๆคนรอคอยนะครับ ซึ่งเครื่องเล่นเกมตัวนี้เนี่ยมัน based on Windows 11 ครับทำให้มันโดดเด่นและแตกต่างกับเครื่องเล่นเกมอย่างอื่น ที่มันสามารถเล่นได้แค่เกมอย่างเดียว ถ้าให้เด่นๆเลยก็ต้อง Nintendo Switch เนาะต่อทีวีแล้วก็เล่นแบบอึบอึบอัพอัพได้นะ ออกแรงได้ แต่ว่าตัวนี้ครับเราสามารถทำงานอย่างอื่นได้ เพราะว่ามันเป็น Desktop PC ได้นั่นเองต่อเมาส์ต่อจอต่อคีย์บอร์ดแยกได้เลยนะครับ อันนั้นก็เหมือนของแถมแล้วกันแต่จุดประสงค์หลักๆของเจ้า ROG Ally นะครับเขาออกแบบมาให้เป็นเครื่องเล่นเกมพกพา ดังนั้นเกมที่เจ้า ROG Ally เล่นได้ คือเกมที่อยู่บน Windows 11 นั่นเองนะครับ และเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรอพวกเกม Exclusive อะไรนะครับ ถ้า Desktop PC หรือใน Steam อะไรต่างๆเนี่ยมีเกมเราก็สามารถมาเล่นในนี้ได้เลยนะครับ แต่จะเล่นยังไงเล่นออกมาเป็นแบบไหนจะ support เกมได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันอีกทีแล้วกันเนาะส่วนสเปคครับ มาพร้อมกับ CPU ตัวแรงนะครับ AMD Ryzen Z1 Extreme ครับ 8 Core 16 Thread นะครับ RAM 16 GB SSD 512 GB นะครับ ส่วนหน้าจอครับ ให้มาใหญ่ ๆ เลยขนาด 7 นิ้ว ความละเอียด Full HD 1920 x 1080 นะครับ ขนาด 16:9 มาตรฐานเลยเหมือนจอเดสก์ท็อปทั่วไปนะครับ นอกจากนี้หน้าจอที่ให้มาเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ แตะจิ้มลากต่างๆ สามารถทำได้หมด และยังเป็นกระจก Gorilla Glass ด้วยนะครับ ขอบเขตสีหน้าจอ sRGB 100% มี refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz และความสว่างสูงสุดที่ 500 nit นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ gaming มาตรฐานในยุคนี้เลยก็ว่าได้ แต่อาจจะไม่สว่างเท่ากับ ROG Phone 7 อะไรขนาดนั้นที่สว่างถึง 1,200 nit นะครับ แต่ 500 nit เนี่ยก็ถือว่าสว่างกว่าหน้าจอ notebook ทั่วๆไปแล้วนะครับ ก็เห็นได้ชัดเจนสู้แสงและสบายแน่นอน ซึ่งถือว่าสเปคตัวเครื่องครับ มันก็คือ notebook แบบ ultra thin ดีๆนี่เอง แตกต่างกันหลักๆที่ CPU ครับ Z Series ของ Ryzen นะครับ มันจะเป็น CPU สำหรับอุปกรณ์พกพานั่นเอง ซึ่งอยู่ในเจ้า ROG Ally เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องแรกเลยก็ว่าได้ ที่ใช้ CPU ตัวนี้เปิดซิงกันไป เราจะได้โชว์ประสิทธิภาพว่าแรงแค่ไหนนะครับสำหรับ CPU AMD Ryzen ในยุคนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนสงสัยคือเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ เจ้า ROG Ally เนี่ยไม่สามารถใส่ซิมได้นะครับ ต้องต่อ Wi-Fi ไม่ก็ Bluetooth เท่านั้นนะ ซึ่ง Wi-Fi ครับรองรับ Wi-Fi 6E มี Bluetooth 5.2 นะครับ ใช้งานร่วมกับพวกหูฟังแบบไร้สายได้นะ รวมไปถึงครับใช้ต่อจอแยกได้ด้วยจอยแบบจอย Xbox จอยอะไรที่สามารถต่อบลูทูธกับ Windows 11 ได้นะครับ ใช้กับเครื่องนี้ได้เลย ส่วนแบตเตอรี่ภายในนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย ขนาดอยู่ที่ 40 วัตต์ชั่วโมงนะครับ สามารถเล่นเกมแบบไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์ได้ด้วยนะ แล้วก็ส่วนอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ เป็นอะแดปเตอร์แบบ Power Delivery PD หัว Type C นะครับ ขนาดกำลังการจ่ายไฟอยู่ที่ 65 วัตต์นะฮะ แนะนำครับเรื่องประสิทธิภาพถ้าอยากเล่นเกมให้ได้ดีที่สุด ควรต่ออะแดปเตอร์ แต่ถามว่าไม่ต่ออะแดปเตอร์เล่นเกมได้ไหม ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูกันนะครับ และส่วนน้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นี่ก็คือใหญ่พอๆกับมือผู้ชายเลยนะครับ อยู่ที่ 608 กรัม ซึ่งน้ำหนักเนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดนึงสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆนะฮะที่มือเล็กๆ การที่จะถือเจ้า ROG Ally เล่นเกมบอกเลยว่าค่อนข้างเมื่อยนะครับเหมาะกับผู้ชายมือใหญ่ๆอุ้มๆมากกว่าจะสามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าผู้หญิงเล่นหรือว่าใครที่กำลังแขนไม่ได้เยอะเนี่ยก็อาจจะวางเล่นบนโต๊ะหรือว่าวางเล่นบนตักอะไรพวกนี้จะสะดวกกว่า แล้วแต่คนถนัดละกันนะครับเรื่องน้ำหนักต้องลองมาจับถือกันดู ถือสัก 10 นาทีเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนนะฮะแต่ส่วนตัวผมเองก็ไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งาน แต่น้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเมื่อยมือไปหน่อย ซึ่งใครจะซื้อนะครับอย่าลืมพิจารณาเรื่องน้ำหนักด้วยนะฮะซึ่งตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว packaging กันดีกว่านะฮะ ROG Ally ครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเท่ๆสีเทาๆ ตัวเครื่องมีแต่สีขาวนะฮะเสียดายมีสีดำนะตอนนี้ เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับคุณก็จะเจอกับวิธีการใช้งานเบื้องต้น คือให้เราเสียบอะแดปเตอร์เข้าตัวเครื่องก่อน และทำการกดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ส่วนภายในตรงนี้ก็ไม่มีอะไรสแกน QR code เรื่องการใช้งานต่างๆ สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์พร้อมกับสายไฟ AC แถมมาให้ด้วยนะครับในส่วนนี้ซึ่งเสียดายอย่างหนึ่ง ROG Ally ไม่แถมกระเป๋า ไม่แถมเคสมาให้ น่าเศร้ามากนะครับ ก็ต้องรอเคสที่เขาผลิตออกมาต่างหากเพื่อที่เราจะได้พกพาเจ้า ROG Ally ไปไหนมาไหนได้แบบไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าดูสิไหนจะมีปุ่มกดโน่นนี่นั่นตัวเครื่องสีขาวถลอกง่าย เกิดแบบเล่นเกมเสร็จปั๊บยัดใส่กระเป๋าปุ๊บไปถูนั่นถูนี่ ดีไม่ดีอาจจะทำให้ตัวเครื่องมีปัญหาในระยะยาวนะครับ ซึ่ง ASUS นะฮะจัดโปรซื้อ ROG Ally แถมกระเป๋าแถมเคสมาให้จะดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เขาพิจารณาดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะณตอนนี้ก็ลองไปหาซื้อพวก hard case ที่ไม่ตรงรุ่นใส่ไปก่อนแล้วกัน เพื่อทำการ protect ตัวเครื่องในกรณีที่ต้องการนำไปเล่นนอกบ้านนอกสถานที่นะครับ และนอกจากนี้เองนะครับที่ตัวกล่องเนี่ยฝาด้านบนนะครับมันจะมี stand ตั้งเครื่องด้วยนะฮะมาในลักษณะนี้ครับเวลาใช้งานก็เปิดออกมาเลยนี่ มันจะเป็นตัวกระดาษรีไซเคิลนะครับมีโลโก้คำว่า IROG นะฮะวิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับ วางแบบนี้ไว้ที่โต๊ะเสร็จแล้วก็เอา ROG Ally ครับมาเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย นี่ทาดาเท่ๆ ตั้งได้ต่อจอแยกตั้งบนโต๊ะเล่นกับเพื่อน 2 คนได้สบายๆ แน่นอนนะครับ ถือว่า packaging เขานั่งใส่ใจแล้วก็สามารถรีไซเคิลได้ทุกชิ้นแน่นอนนะฮะ ต่อไปครับเรามาดูdetail ตัวเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องออกแบบมาให้มีปุ่มกดอยู่ด้านข้างหน้าจอนะครับ และปุ่มกดเนี่ยสังเกตดูนะถ้าใครเคยใช้จอยพวก Xbox นะครับ ก็จะมีการวาง layout จอยแบบเดียวกันเลย การวางปุ่มจอยสติ๊กนะฮะปุ่มอนาล็อก แล้วก็ปุ่มกด X Y B A ต่างๆนะครับ นอกจากนี้เองลำโพงครับยังอยู่ด้านหน้าตัวเครื่องแยกซ้ายขวาแบบสเตอริโอ ระบบเสียงบอกเลยว่ากระหึ่มสมกับความเป็น ROG นะครับ ระบบเสียงเป็น Smart Amp นะครับรองรับ Dolby Atmos ด้วยและก็ High Resolution Audio Certification ด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าการเล่นเกมและเปิดลำโพงของเจ้า ROG Ally เนี่ยเสียงมันจะกระหึ่มมาก และมันจะมีระบบที่สั่นสะเทือนอยู่ภายในด้วยนะครับ ทั้งภาพ ทั้งเสียง ทั้งสั่นมาเต็มแน่นอนนะครับ เหมือนกับการใช้จอย Xbox เลยนะ นอกจากนี้เองด้านหน้าจะมีอีก 4 ปุ่มครับ คือปุ่มเมนู ปุ่มสำหรับเข้า ROG Armoury Crate นะครับ ปุ่มสำหรับสลับหน้าจอไปที่หน้า Windows และปุ่มสำหรับการ setting ต่างๆ ปรับแสงลดแสงเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรพวกนี้นะครับอยู่บริเวณนี้ และส่วนตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับปุ่มกดอีก 2 ปุ่มนะครับ ปุ่ม L B L T R T R B ต่างๆ และมีปุ่มพิเศษด้านหลังอีก 2 ปุ่มด้วยนะครับ เป็นปุ่ม macro ซึ่งเราสามารถตั้งค่า 2 ปุ่มนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกมส่วนใหญ่ทั่วไป 2 ปุ่มนี้ก็จะไม่ได้ใช้ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับ นอกจากนี้เองนะฮะพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับมาพร้อมกับแจ็ค 3.5 Audio มา Headphone Combo ครับ มีช่องสำหรับเสียบ TF Card นะครับสำหรับเพิ่มหน่วยความจำให้กับตัวเครื่อง มีพอร์ตสำหรับเสียบ XG Mobile ต่อการ์ดจอแยกได้ ตัวการ์ดจอแยกเนี่ยเขาจะมีขาแยกของ ASUS ต่างหากนะครับ รองรับการ์ดจอได้สูงสุดถึง RTX 4090 Laptop กันเลยทีเดียวนะครับ และเราก็สามารถเอาตัวการ์ดจอแยก XG Mobile เนี่ยไปต่อเป็น computer เดสก์ท็อปตั้งโต๊ะได้เพิ่มพอร์ตเชื่อมต่อเพิ่มหน้าจอ มี G-Sync FreeSync ต่างๆนะครับรองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ได้แตกต่างกับการใช้งานเป็นเดสก์ท็อป PC เล่นเกมแรงๆเลยนะครับลำพังเจ้าตัว CPU Ryzen Z1 Extreme เนี่ยมันก็แรงแล้วนะฮะ8 Core 16 Thread บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ยิ่งจับคู่กับการ์ดจอ RTX 4090 เนี่ยโอ้โห เล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แบบปรับภาพ High Ultra ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ด้านบน บอกเลยว่าตำแหน่งปุ่มตรงนี้ไม่ค่อยได้กดหรอกครับ มันเล่นเกมไปเสียงดังมันกดไม่ถนัดนะฮะ แต่ว่ามีวิธีการใช้งานแบบอื่นด้วยนะครับ มีไฟแสดงสถานะ 2 จุดบริเวณนี้ แล้วก็ปุ่ม power button นะครับ ซึ่งปุ่ม power เนี่ยรองรับ biometric สแกนลายนิ้วมือได้ ใช้งานร่วมกับ Windows Hello ได้ ซึ่งเราจะเปิดใช้งานนะครับ แตะปุ่มปุ๊บกดปั๊บตัวเครื่องก็จะติดทันทีนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับมันเป็น Windows เวลากดปุ๊บเปิดปั๊บมันจะมีการบูต Windows ขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิด sleep เราก็ไม่ต้องรออะไรนาน กดปุ๊บติดปั๊บได้เลย แต่การใช้งานจริงๆนะครับ เหมือน notebook เหมือน Windows คือถ้าไม่เล่นเกมในระยะยาว หรือไม่ใช้งานในระยะยาวเลยนะครับ shutdown ไปเลยจะดีกว่า เพื่อการประหยัดแบตและถนอมตัวเครื่องนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีช่องระบายความร้อนด้านหลัง 2 ช่อง ลมร้อนเนี่ยจะถูกเป่าผ่านทาง 2 ช่องนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าร้อนเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่โดนมือไม่โดนตัวเราแน่นอน เพราะมันเป่าออกทางด้านหลังนะครับ อย่าเอาไปจิ้มคอเพื่อนข้างๆก็พอนะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมีต่อยกันแน่นอนนะครับ <laughs> มาดูกันต่อครับด้านหลังนี่จะมีโลโก้ที่เป็น ROG นะครับเป็นช่องระบายความร้อนสำหรับดูดลมเข้าไปเป็น Air Intake นะครับอยู่บริเวณฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ด้านในมีพัดลม 2 ตัวในการช่วยกันระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ CPU เนี่ยเขาจะติดตั้งตรงกลางเลยนะครับ และทำให้ตัวเครื่องบริเวณที่เราจับมือซ้ายมือขวาไม่รู้สึกถึงความร้อนนะครับ ดังนั้นเล่นได้หายกังวลเรื่องการร้อนมือไปได้เลย แต่มันจะร้อนบริเวณตรงหน้าจอนะครับ ถ้าใครใช้หน้าจอสัมผัสเนี่ยโอ้สัมผัสได้ถึงความร้อนแน่นอนนะฮะแต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเขามี limit อุณหภูมิไว้นะครับไม่ต้องห่วงเลย และนอกจากนี้ครับเพิ่มไฮไลท์ตัวเครื่องด้วยการทำเป็นรุ้งรุ้งโฮโลแกรมอยู่พาดกลางตัวเครื่อง เป็นเอกลักษณ์ของ ROG นะครับดู notebook เนี่ยก็จะมีลายพาดตรงนี้ใน ROG Ally ก็เหมือนกันนะครับมีมาให้เหมือนกันเนาะและเรื่องการจับถือเนี่ยตรงนี้มันจะมี grip สำหรับอุ้งมือด้วยนะครับทำให้เราสามารถจับถือได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านใต้ตัวเครื่องก็ไม่มีอะไรนะครับและ body ตัวเครื่องสีขาวผมบอกไว้เลยนะครับเลอะแน่นอนนะอันนี้คือผมเล่นเกมอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับเนี่ยเริ่มมีคราบเหลืองๆเลอะๆติดมาแล้วเวลาจะทำความสะอาดก็อาจจะ หาพวกน้ำยาทำความสะอาดหรือว่าใช้ยางลบเนี่ยถูไปเลยจะดีกว่านะครับรับรองขาวเหมือนใหม่แน่นอนนะอ่ะประมาณนี้ครับเรื่องการดีไซน์ตัวเครื่องเดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานตัวเครื่องกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการใช้งานในเบื้องต้นนะครับเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับโดยการกดปุ่ม power มันก็จะมาโผล่หน้า Windows อย่างนี้เลยนะครับถ้าใครไม่คิดอะไรมากเรากดปุ่มเข้า ROG Armoury Crate ครับสามารถเลือกเข้าเกมได้เลยจากหน้าเมนูนี้นะครับนอกจากนี้เองนะครับยังมีหน้า setting สำหรับการปรับตั้งค่าต่างๆโดยเฉพาะการเชื่อมต่อนะครับ Audio หรือว่า Aura Sync แล้วก็ Lightning ตรงนี้ถ้าใครคิดว่าแสงไฟ RGB เนี่ยมันแยงตาไปเราสามารถปรับผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับโดยปรับที่ตัว brightness นะครับเราสามารถเลื่อนปรับผ่านที่ joystick ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปกดอะไรให้มันยุ่งยากไม่ต้องละมือจากตัวจอยเลยนะฮะแต่ว่าปรับสุดเนี่ยมันสว่างแยงตาไปหน่อยผมชอบสักประมาณ 33% นะครับกำลังดีนะครับส่วนโหมดการปรับครับก็มีไฟให้เลือกหลายโหมดเลยผมชอบโหมด Rainbow นะเพราะว่าไฟเป็น RGB รุ้งๆดูสวยดีนะครับนอกจากนี้ครับในตัวหน้า Command Center เนี่ยเราสามารถเลือกปรับได้นะว่าจะเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับเป็น Aeroplane Mode Screen Mode ต่างๆนะครับ Game Library Aura ต่างๆเพิ่มเข้าไปได้โดยหน้า Command Center นะครับจะอยู่บริเวณนี้ที่ปุ่มรูป Play ตรงซ้ายมือนี่ครับกดเข้าไปปั๊บ หน้า Command ครับก็จะมีให้เลือกเลยนะครับปรับแสงหน้าจอหรือว่าเปิดปิดเสียงได้ซึ่งตัวเปิดปิดเสียงเนี่ยเราสามารถเอานิ้วแตะแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับถือว่าสะดวกมากในการปรับเสียงผมว่ามันดีกว่าการที่เราต้องมากดปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงจากด้านบนตัวเครื่องนะครับแบบนี้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ตรงนี้เอานิ้วแตะแล้วเลื่อนได้เลยรวมถึงแสงหน้าจอนะครับปรับความสว่างเพิ่มลดได้ตามความสะดวกเลยนะครับนอกจากนี้ครับตัว Command Center เนี่ยยังมีในส่วนของ Real Time Monitor ครับเปิดขึ้นมามันจะโชว์การทำงานของตัวเครื่องเลย CPU การ์ดจอกินแบตเตอรี่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมันบอกตรงนี้หมดเลยถ้าเปิดไว้ขณะเล่นเกมเราก็จะรู้สถานะตัวเครื่องตลอดเวลานะครับแล้วก็ยังมี game profile นะครับเปิดขึ้นมาปั๊บตั้งค่าโปรไฟล์จอยสติ๊กกับตัวเกมได้รวมถึง FPS Limiter ต่างๆโชว์ Desktop กดเข้ามาไปที่หน้า Desktop นะครับแล้วก็มีปุ่มนี้คือปุ่ม shutdown ตัวเครื่องถ้าเกิดว่าเรา shutdown กด shutdown ได้เลยนะครับส่วนใครสงสัยว่าเจ้า ROG Ally เนี่ยรองรับเกมอะไรได้บ้างนะครับมาที่นี่เลยนะฮะหน้า content ครับมีเกมใน Xbox EA App นะครับ Steam Epic Game นะฮะมี Ubisoft แล้วไอ้วงวงม่วงนี่อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ารองรับการเล่นเกมในทุกแพลตฟอร์มเลยคุณซื้อมาคุณเล่นเกมบน Desktop PC ได้ทั้งหมดเลยผ่านทางเจ้า ROG Ally นะครับซึ่งถือว่าการปรับแต่งโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายๆนะครับมุมขวาบนบริเวณนี้ก็จะบอกทั้งสถานะ Wi-Fi เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เวลาแล้วก็ user ที่กำลังใช้งานอยู่บอกได้เลยว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะครับแล้วมาลองเล่นเกมครับเกมแรกที่เราจะมาลองคือเกม Fall Guys ครับมีทั้ง Epic มีทั้ง Steam เลยนะครับผมเลือกเล่นผ่าน Epic แล้วกันเพราะว่าไม่ต้องล็อกอินอะไรให้มันยุ่งยากนะครับถ้าล็อกอินผ่าน Steam มันก็ต้องมาล็อกอินผ่าน Epic อีกทีนึงวุ่นวายนะครับเข้า Epic ทีเดียวจบเลยบางทีเรื่องล็อกอินมันก็เป็นปัญหานะครับในหลายแพลตฟอร์มเนี่ยเพราะว่าจำ password ไม่ได้นะฮะมาครับเกมแรกนี่เกม Fall Guys ครับเกมที่เหมาะกับการเล่นบน ROG Ally มากเลยเพราะเป็นเกมที่ไม่ต้องเล็งอะไรให้มันยุ่งยากอ่ะเล่นผ่านจอยสติ๊กวิ่งเดินหน้าอย่างเดียวนะฮะแล้วด่านประตูหรรษาตอนนี้ครับประตูไม่พังไม่ผ่านเอาโดดไปโดดไปนี่ครับ frame rate โอ้โห 70-80 เฟรมนะครับ อันนี้เราเล่นในโหมดทำไมประตูไม่ออกเนี่ย ตอนนี้นะครับเราเล่นใน performance mode นะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์แยกนะ แล้วประสิทธิภาพในการเล่นนะครับ บอกเลย frame rate นี่ 80-90 เฟรมกับเกม Fall Guys ไม่ใช่ปัญหาในการเล่นเกมแน่นอนนะครับ เล่นได้สบายใจหายห่วงแน่นอนนะฮะ แต่จะชนะไม่ชนะก็อีกเรื่องนึงนะครับ วิ่งอยู่รั้งท้ายเลย ขอให้เข้าเส้นชัยแล้วรถ qualify โอเค นี่ครับ แต่แบตเตอรี่เนี่ยสังเกตดูว่าลดค่อนข้างไวเหมือนกันนะ และเราสังเกตดูนะครับอุณหภูมิตัวเครื่องเนี่ยประมาณ 60 กว่าองศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนนะกับเกม Fall Guys เล่นได้แบบชิลๆมากนะครับ แต่เรื่องการกินพลังงานเนี่ยนะฮะอาจจะกินเยอะกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าผมต่อออกหน้าจออีกหน้าจอด้วยเหมือนกับว่ามันเปิด 2 หน้าจอพร้อมกันนะครับ การกินไฟอาจจะเยอะกว่าปกตินิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายในการใช้งาน เพราะว่าเล่นจริงกินแบตน้อยกว่านี้ครับสำหรับเรื่องการใช้แบตเตอรี่ครับถ้าที่ผมสังเกตนะ ชาร์จแบตเต็ม 100%แล้วมานั่งเล่นเกม Fall Guys เนี่ยนะครับ มันจะใช้แบตเตอรี่ได้ประมาณสัก1ชั่วโมงหรือชั่วโมงนิดๆนะฮะโดยประมาณก็อาจจะไม่ได้นานอะไรมากมายนักนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยแบตมันไม่ได้ใหญ่แล้วตัว CPU เนี่ยมันนั่งกินพลังงานอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเกมยาวๆ พวกหาปลั๊กไฟนะฮะมานั่งเสียบไปเล่นไปยาวๆได้เลยนะครับ บนรถยนต์สมัยนี้มันก็มีที่เสียบปลั๊กแบบ 220 โวลต์อยู่แล้วนะ เช่นรถพวกMU-X หรือว่าพวก Fortuner อะไรอย่างนี้นะครับ สบายๆ หมดห่วงเรื่องพลังงาน นั่งรถจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพกรุงเทพเชียงใหม่เสียบปลั๊กได้ก็นั่งเล่นได้ยาวๆครับไม่ต้องห่วงเลยนะ และนอกจากนี้ครับเรื่องการเล่นเกม อุณหภูมิก็ไม่ร้อนทุกอย่างก็โอเค perfect เลยนะฮะ เล่นกันได้เพลินๆ โดยเฉพาะเกม Fall Guys เนี่ยเป็นเกมที่เหมาะกับการนอนแอ้งแม้งอยู่บนโซฟา แล้วก็หยิบมานั่งเล่นเกมเพลินๆได้นะครับ นี่ผ่านแล้วเห็นไหมกับเกม Fall Guys นะครับ เกมนี้มันกินสเปคไม่มาก แต่ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองเกมที่กินสเปคโหดๆกันมางดีกว่านะครับ กับเกมอย่าง Hogwarts Legacy ครับ ไปดูกันครับ Hogwarts Legacy ครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ออกแบบมาให้สามารถเล่นได้โดยใช้จอยนะครับ ไม่ต้องเล็งยิงอะไรให้มันมากมาย มีระบบล็อกเป้า auto เหมาะกับการใช้จอยเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเกมมันเป็นพวกคอนโซลอยู่แล้ว แล้วมา port ลง PC นะฮะ พอมาเป็น PC แล้วจับคู่กับจอย Xbox โอ้โห เล่นเพลินแน่นอนครับ มาดูกราฟิกกันก่อนนะครับ เราปรับอะไรกันไปบ้างนะฮะ เกมนี้ก็ต้อง setting กราฟิกกันหนักหน่อยนะครับ แล้วก็หนักในที่นี่หมายถึงเซตให้มันเบาๆนะ ปรับแต่งเยอะๆหน่อยนะครับ โดย resolution นะครับอยู่ที่ Full HD แล้วก็เปิด render ภาพจริงๆเนี่ยอยู่แค่ 34%เท่านั้นนะครับ และใช้ FSR กับ Upscaling Mode ของ AMD FSR เนี่ยในการช่วยให้ภาพมันมีสเกลที่คมชัดขนาด Full HD นะครับเรียกได้ว่าใช้ AI ในการช่วยนั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของกราฟิกทุกอย่างปรับเป็น low หมดเลย เพื่อให้ได้ frame rate ที่ไหลๆหน่อย แล้วก็สังเกตดูครับปุ่มตรงเมนูกับปุ่มเนี้ยมันจะออกแบบให้แตกต่างกันเป็นแต่ละเกมนะครับ บางเกมใช้ปุ่มนี้ในการเข้าหน้าเมนู หรือว่าบางเกมใช้ปุ่มนี้เปิดแผนที่ ซึ่งแต่ละเกม setting แตกต่างกันไปนะฮะ ก็ต้องปรับตัวกันนิดนึงในเรื่องของการกดปุ่ม แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรอยู่แล้วครับในการใช้งาน ตอนนี้ครับขี่ไม้กวาดอยู่หน้าโรงเรียนฮอกวอตส์นะฮะ frame rate ทำได้ก็ประมาณ 20 กว่าเฟรม ไม่ work ไม่ work บอกเลยว่าไม่ work เล่นแล้วอาจจะมีกระตุก พอเล่นได้นะฮะต้องใช้คำว่าพอเล่นได้แต่มันกระตุกอยู่พอสมควรเลย เพราะว่าสังเกตดูครับ APU วัตต์เนี่ยวิ่งอยู่แค่ 15 วัตต์เท่านั้นครับ เนื่องจากใช้พลังงานแบตเตอรี่ แล้วผมต่อ 2 หน้าจอด้วย frame rate มันจะ drop อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะฮะ แล้วแบตโอ้โหลงไวมากอะ test Fall Guys เมื่อกี้ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เปิด Hogwarts Legacy มาแป๊บเดียวเนี่ยเหลือ 35%แล้วนะครับ แต่อุณหภูมิก็ไม่ร้อนนะฮะ ประมาณ 59 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ใช้งานใน Operating Mode เป็น Performance นะครับ ที่เหลือก็ TDP 15 วัตต์ โดยจำกัดทำหมันไว้แค่นี้ CPU ทำงาน 28%การ์ดจอทำงาน 91%นะครับ แต่ต้องลองนะฮะ เสียบอะแดปเตอร์ดู แต่เสียบอะแดปเตอร์เนี่ยผมไม่สามารถต่อออกหน้าจอแยกได้นะครับ ต้องถอดตัวสายเนี่ยก่อนแล้วเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปใหม่ มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ว่า frame rate จะขึ้นหรือเปล่าใช้พลังงานได้สูงสุดแค่ไหนครับ นี่ถ้าเรามี hub นะครับ ก็สามารถใช้ hub ต่อได้ต่อออกหน้าจอ โดยใช้ Type C DisplayPort แล้วก็ต่ออะแดปเตอร์ชาร์จไฟไปพร้อมกันได้ แต่พอดีผมไม่มีไง ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะครับ อัดหน้าจออย่างนี้เอานะฮะ ตอนนี้ครับ โอ้โห frame rate ขึ้นมาแล้วที่ 33 เฟรมนะครับ แล้วก็การใช้พลังงาน APU วัตต์อยู่ที่ 43 วัตต์ อุณหภูมินี่พุ่งไป 90 องศาเลยนะครับ เรียกได้ว่าเล่นดีมีอนาคตไกล เล่นได้จริงจังเลยแหละ แล้วก็ CPU ทำงาน 40%การ์ดจอทำงาน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยนะครับ เล่นได้เพลินๆ ชาร์จแบตไปด้วยเล่นไปด้วย ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพแบบเต็มๆเนี่ย ต่ออะแดปเตอร์ตัวเดียวคือจบเลยนะครับ ขี่ไม้กวาดยังว่าลื่นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเดินดินแล้วยิง skill กันบ้าง นี่ครับ frame rate ก็ได้ประมาณ 30-40 เฟรมนะฮะ Hogwarts Legacy เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่คอมบางเครื่องยังเล่นไม่ได้ ถึงแม้ว่าปรับ low สุดแล้วก็ตามนะครับ แต่เกมนี้สามารถเล่นได้บน ROG Ally ก็ไม่ใช่ปัญหาในการใช้งานเลยนะฮะ เล่นได้สบายแน่นอนนะครับ และอุณหภูมิตัวเครื่องก็ถูกจำกัดไว้ที่ประมาณ 90 ไม่เกิน 95 องศาเซลเซียส ก็ถือว่าไม่ได้ร้อนนะครับ นี่เป็นไง เล่น Hogwarts Legacy ได้ขนาดนี้ เกมอื่นบนโลกใบนี้ก็สามารถเล่นได้หมดเลยแน่นอนนะฮะ แต่ว่า frame rate ก็อาจจะไม่ได้สูงมากมายอะไรกับเกมพวก Triple A นะครับ เหมาะกับเกมอย่างพวกเก็บของอ่ะ เกมชื่อเกมอะไรวะ เกมไอ้เนี่ย Moving Out เนี่ย หรือว่าเป็นพวก Fall Guys เกมภาพกราฟิกสวยๆ แนวแนวแบบcasual play อะไรพวกนี้มันก็จะเล่นได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้กินพลังงานตัวเครื่องมากทำ frame rate ได้สูง เล่นได้เล่นดีไม่มีสะดุดนะครับ เหมาะกับเกมแนวนั้นมากกว่า แต่ถามว่าเกม Triple A ก็เล่นแก้เหงาได้เหมือนกันถ้าใครติดเกมหนักๆนะครับ แต่ก็ต้องหาที่ชาร์จแบตไปด้วยไม่งั้นไม่เล่นไม่ได้แน่นอนนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับกับ Hogwarts Legacy เป็นเกมแนวคอนโซลที่ใช้จอยสติ๊กควบคุม แต่เรามาลองเกมแนว FPS กันบ้างดีกว่าว่าเล่นต้องเล็งต้องยิงเนี่ย มันจะ work ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกับเกม Cyberpunk กันดูดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cyberpunk 2077 นะครับ เกมนี้ก็ขับรถกินลมชมเมืองกันก่อนดีกว่า ใช้อะแดปเตอร์นะฮะ frame rate นี่ได้ประมาณ 40 เฟรมพอๆกับ Hogwarts Legacy เลยนะ แล้วก็ใช้พลังงาน APU ไปที่ 42 วัตต์นะครับ CPU ทำงาน 29%การ์ดจอทำงาน 97%นะฮะ เล่นได้เล่นดีไม่มีปัญหาครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 35%ครับ เล่นไปชาร์จไปแบตมันก็จะขึ้นช้าๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรในการใช้งาน แล้วก็ frame rate 40 เฟรมนี่ถือว่าลื่นนะ ขับรถเล่นสบายๆเลยนะฮะตรงนี้ ก็อาจจะออกมานอกเมืองแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเมืองหน่อยดีกว่า มาดูครับกราฟิกที่เราปรับตั้งค่าไว้มีอะไรกันบ้างนะครับ ไปที่ Setting นะฮะกราฟิกนะครับไปที่ตัววิดีโอก่อนเลย เป็น Full HD นะครับ เปิดเป็น Borderless นะ แล้วก็ในส่วนของกราฟิกต่างๆนะครับ ปรับเป็น Custom Custom ในที่นี้เนี่ยผมปรับเป็นตัวSteam Deck นะครับ ตัว Steam Deck เนี่ยมันจะเป็นกราฟิกที่ออกแบบมาสำหรับเล่นบนเครื่อง Steam Deck โดยเฉพาะเลยนะครับ ดังนั้นมันก็เหมาะกับ ROG Ally แน่นอนนะฮะ และเราเปิดตัว FSR นะครับ เป็น auto ปรับจาก auto เนี่ยผมแนะนำเลยนะ เปิดเป็นPerformance นะครับ เพื่อสามารถดึง frame rate ออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แล้วก็ตัว FSR เนี่ยมันจะมี auto auto ก็จะอยู่ balance ระหว่างภาพสวยกับเฟรมลื่นนะครับ แต่ผมแนะนำเปิดเป็น Performance ไปเลยนะครับ frame rate จะได้ไหลๆเลย frame rate ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงประมาณ 20-30 เฟรมนะครับ ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะฮะ ก็โหดูเกมดิ ภาพขนาดนี้ เอาอะไรไปสูงนะครับ คือเล่นได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะ 30 เฟรมเนี่ย การดูภาพมุมมองภาพทุกอย่างก็น่าจะลื่นไหลเลยนะฮะ ระเบิดไปเม็ดหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวลองปรับอาวุธดู หาอาวุธดีๆ สักอันหนึ่งกาตนะไม่เอา เอาปืนพกนี่แหละไปไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องเขา ตอนนี้เนี่ย frame rate มันอยู่ในช่วงประมาณ 30 30 30 35 เฟรม เดี๋ยวเรามาดูตอนสู้กันมากดีกว่านะครับ frame rate จะได้เท่าไหร่ แต่มันเล็งยิงปืนยากอะ่ะ เพราะว่ามันเกม FPS อะ่ะ แล้วใช้จอยสติ๊กควบคุมอะ่ะ ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดสายนี้ด้วย ปกติผมเล่น Cyberpunk ผมใช้เมาส์แต่คีย์บอร์ดไง อันนี้ก็โอ้ control ก็ไม่ยาก ถ้าเกิดว่าเราชิน แต่เมื่อผมไม่ชินนะฮะ ถ้าใครเล่นเกมสายคอนโซลบ่อยๆ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้า Cyberpunk เล่นได้เนี่ย เกมอื่นบนโลกใบนี้ก็เล่นได้นะ บางคนถาม FIFA Online เล่นได้ไหมโอ้โหโคตรเหมาะเลยครับ FIFA Online นะฮะ พวกเกมใน EA ที่เป็นเกมสปอร์ตกีฬาทั้งหลายที่ไม่ได้ใช้การเล็งยิงอ่ะ ผมว่าเป็นเกมที่เหมาะมากนะครับ แล้วใครที่กังวลนะครับว่าเกมนั้นเล่นได้ไหมเกมนี้เล่นได้ไหมนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอนนะครับกับเจ้า ROG Ally นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น GTA 5 5M หรือว่าเกมอะไรต่างๆ คุณเล่นได้หมดเลย เพราะว่าอย่าง GTA 5 5M เนี่ยมันเป็นเกมที่ออกแบบมาสำหรับเครื่องคอนโซลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการเล่นผ่านจอยสติ๊กอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะครับ แล้วก็มันมีเกมอย่าง GTA 5 หรือ 5M ใน Steam ด้วย ซึ่งเกมใน Steam เกมใน Xbox เกมใน Epic เนี่ยหลายๆเกมมันออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกับจอย หรือว่าเล่นบนเครื่องคอนโซลอยู่แล้ว ดังนั้นการเล่นบน ROG Ally มันไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับ คุณหมดห่วงได้เลย โดยสรุปนะครับ ถ้าใครซื้อไปเล่นเกมที่ไม่ได้กินสเปคหนักมาก หรือว่าเล่นเกมสเปคหนัก แต่สามารถต่ออะแดปเตอร์เล่นเกมได้ คุณซื้อมาเลยครับ ROG Ally เนี่ยคุ้มแน่นอน นอกจากเล่นเกมได้แล้ว การทำงานต่างๆ คุณก็สามารถทำได้ เป็นตัวช่วยในการทำงานแก้ขัดมากกว่านะฮะ ตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น การทำงาน PowerPoint เบื้องต้น หรือว่าทีมงานเบื้องต้น กรณีงานด่วนงานไวแล้วไม่มี computer นะครับ เจ้าตัวนี้ช่วยได้ และสิ่งที่ต้องมีคือการพก hub นะฮะ คือเป็นตัว Type C เนี่ย hub Type C เนี่ย ต่อเป็น USB แยก ต่อเป็นพอร์ตชาร์จไฟแยก ต่อเป็นช่องเสียบแลนต่อเป็นพอร์ตหน้าจอแบบ Display HDMI คุณก็สามารถซื้อไปต่อได้เลยนะครับ เป็นพอร์ตอเนกประสงค์หรือว่าต่อพวก XG Mobile ได้ คุณจะได้ใช้งานร่วมกับการ์ดจอ 4090 ได้เป็นการ์ดจอรุ่นสูงสุดนะฮะ ส่วน XG Mobile ของ ASUS เนี่ยมันจะเป็นกล่องการ์ดจอแยกที่มีตั้งแต่ 4060 4070 4080 ยัน 4090 เลยนะครับ ก็เลือกใช้งานกันได้ตามความเหมาะสม ซึ่งโดยรวมนะครับก็การเล่นเกมบอกเลยว่า ไม่ใช่ปัญหาเล่นได้ทุกเกมแล้วก็เล่นได้ลื่นด้วยนะครับ แต่ต้องปรับกราฟิกให้เหมาะสม ถ้าเป็นเกม Triple A ปรับ low เลย แต่ถ้าเป็นเกมทั่วๆไปนะครับ เกม casual เกมแบบกินสเปคไม่หนักมาก CSGO .A LOL อะไรพวกนี้เนี่ยคุณปล่อยกราฟิกแบบrecommend ไปได้นะครับ ให้ระบบมันจัดการเอาเองเลย frame rate ได้อย่างต่ำ30 แน่นอน 60 เฟรมสบายนะครับ ถ้าเกิด frame rate มันเกินกว่า 120 เฮิร์ตซ์แนะนำว่าเปิดตัว FPS limiter ไว้นะครับ ช่วยจำกัดแบตเตอรี่ และตัวเครื่องก็จะไม่ร้อนด้วยนะครับ ปรับได้ตามความเหมาะสมครับ กับ ROG Ally test เกมทั้งหมด 3 เกมที่เรา test ไปครับ เป็นไงครับกับ ROG Ally ครับ ก็จะบอกเลยว่ามันเป็นเกมพกพาที่น่าใช้งานมากอะมันเป็นมากกว่าเครื่องเล่นเกมนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมี notebook อยู่แล้ว มี computer อยู่แล้ว แต่อยากจะเอาไปเล่นเกมที่ต่างจังหวัด นอกบ้าน นอกสถานที่บนรถเนี่ย แน่นอนว่า notebook มันไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้นครับ จะเล่นเกมมันก็ต้องมีเมาส์ มีคีย์บอร์ด ถ้าอยู่ในรถคุณจะเล่นเกมยังไงถูกไหมคุณก็ไม่สามารถเล่นเกมได้ แต่ถ้าคุณอยู่ในรถ ในรถมีตัว AC plug นะครับ เสียบปลั๊กได้ปั๊บ เดี๋ยวนี้รถหลาย ๆ รุ่นนะฮะ พวกกระบะ PPV พวก Fortuner Mu X อะไรพวกเนี้ยมันเสียบปลั๊กได้ คุณต่อเสียบปลั๊กเล่นเกมยาวๆ นั่งรถจากกรุงเทพเชียงใหม่เล่นเกมได้ไม่มีเบื่อแน่นอนนะครับ ส่วนใครกังวลเรื่องอินเทอร์เน็ตก็แชร์สัญญาณ Wi-Fi จากมือถือก็ได้นะฮะเล่นเกมได้แบบ non stop แน่นอนนะครับ เหมาะสำหรับพกพาคนเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรบ่อยๆเนี่ย เจ้า ROG Ally ตอบโจทย์รวมถึงการทำงานแบบเผื่อมีpresent งานด่วน เอ้ย ต้องเอามาใช้ทำ PowerPoint ไว้ ต้องเอามาพิมพ์งานส่งอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เพราะว่ามัน based on Windows 11 คุณสามารถลง Word Excel PowerPoint ได้ หรือว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะฮะ คุณก็สามารถตัดต่อวิดีโอบนนี้ได้เลย CPU Ryzen 8 Core 16 Thread อะไม่แรงได้ไง แรงนะครับ มันแรงนะฮะ แต่ว่าเรื่องการ render เนี่ยอาจใช้เวลานิดนึง แค่ทำงานได้เบื้องต้น แก้ขัดเท่านั้น แต่เรื่องการเล่นเกมบอกเลยว่าไม่ได้แก้ขัด เพลินมาก ตอนผมใช้งานอยู่บ้าน เวลานอนโง่ๆที่โซฟาเอื้อมมือไปหยิบเจ้า ROG Ally มาปั๊บ เปิดเกมเข้า Fall Guys เล่นเพลินๆ3-4 รอบได้ มันนอนเอกเขนกเล่นได้ แต่ต่างจากปกติที่เราต้องไปนั่งเล่นหน้าคอมต้อง fix ท่านั่งหลังตรงเมาส์คีย์บอร์ดเท่านั้น เจ้า ROG Ally เนี่ยมันให้อิสระในการเล่นเกมได้มากกว่านะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตใหญ่ ๆ อย่างหนึ่งคือเรื่องแบตเตอรี่ แบต100%อยู่ได้ประมาณชั่วโมง ไม่เกิน 2 ชั่วโมงอะ่ะ แล้วแต่เกมที่คุณเล่นแล้วแต่การโหลดพลังงานด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็ชั่วโมงเดียวหมดนะครับ แบตหมดค่อนข้างไวนะฮะดังนั้นการเล่นเกมถ้าให้ได้ประสิทธิภาพ ได้อรรถรสเล่นกันยาวๆ ควรต่ออะแดปเตอร์จะดีที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ ไปเปิดดูหน้าเว็บ ROG เนี่ย ไม่แพงครับ 9,999,999 บาท
เป็นล้าน
อันนั้นเป็นราคาที่ยังไม่เปิดเผยเขาใส่ราคาหลอกๆไว้ แต่ราคาจริงๆเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณ 26,000 ถึง 32,000 บาทไม่เกินนี้ ไอตัวท็อป 32,000 น่าจะดูเรื่องของแถมมีอะไรแถมเป็นแพ็กเกจเสริมขึ้นมาก็รอดูกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ ROG Ally ใครมีคำถาม ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องถามนะครับเล่นเกมนี้ได้ไหมเล่นเกมนั้นได้ไหมมันเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้จะเก่าจะใหม่จะอะไรแค่ไหนเล่นได้หมดมันมี mapping ของปุ่มกดเจ้า ROG Ally เนี่ยไปวางกับปุ่มต่างๆได้หมดเลยนะครับดังนั้นคุณสามารถเล่นได้ทุกเกมแน่นอน อ่ะไม่ต้องห่วงครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับขอบคุณทาง ASUS ที่ส่งเจ้า ROG Ally มาให้ผมได้ review ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย